นี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ โอกาสทองกำลังรอคุณอยู่สำหรับคนเกิด 4 วันแรกของเดือนมกราคม ดวงของคุณกำลังเปิดแรงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ดูให้จบ เพราะนี่คือคำทำนายที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในปีนี้ คนเกิดวันจันทร์ การงานเริ่มต้นใหม่ งานใหญ่ผู้ใหญ่หนุน การเงิน เงินเข้าต่อเนื่อง โชคลาภจากความสามารถ ความรัก คนโสดมีโอกาส คนมีคู่สัมพันธ์แน่นแฟ้น เคล็ดลับ ไหว้พระขอพรเรื่องการเริ่มต้นใหม่ ใส่สีขาว ฟ้าอ่อน
ช่วงต้นปีเป็นจังหวะเปิดดวง เปิดทางชีวิต ใครเกิด4วันนี้ดวงจะขยับก่อนคนอื่น เห็นผลเร็วชัดเจน 1. คนเกิดวันจันทร์ต้นเดือนมกราคม ดวงเปิดแรงตั้งแต่ต้นปี เป็นจังหวะฟ้าหนุน คนช่วย โอกาสมา การงานมีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ งานใหม่ หรือหน้าที่สำคัญ ผู้ใหญ่เมตตาเห็นผลงานชัด งานที่รอมานานเริ่มขยับเดินหน้าได้จริง การเงิน เงินเข้าแบบต่อเนื่อง มีช่องทางเสริม มีโชคจากคำพูด การเจรจา เอกสาร ระวังใช้เงินเพราะความเกรงใจ ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาดูแลจริงใจ คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น คุยเรื่องอนาคตได้ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญแสงสว่างหรือเทียน ใช้สีขาว ครีม ฟ้าอ่อน ขอพรเรื่องการเริ่มต้นและความมั่นคง 2. คนเกิดวันอังคาร ต้นเดือนมกราคม ดวงนักสู้เปิดแรง ต้นปีนี้มีเกณฑ์ขยับชีวิตแบบจริงจัง การงานมีโอกาสเริ่มงานใหม่ เปลี่ยนบทบาท หรือรับผิดชอบงานใหญ่ งานที่ต้องใช้ความกล้า ความเร็ว การตัดสินใจจะเด่นมาก มีคนจับตามองผลงาน ถ้าทำดีจะได้ไปต่อยาว คำเตือน ระวังคำพูดแรง ปะทะง่าย จะเสียโอกาส การเงิน เงินเข้าแบบเร็ว ออกเร็ว มีรายจ่ายกระทันหันเกี่ยวกับบ้าน รถ หรืออุปกรณ์ทำงาน ปลายช่วงต้นเดือนมีลาภจากการเดินทาง หรือการเสี่ยงเล็กน้อย ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแบบรวดเร็ว ใจร้อนพอๆกัน คนมีคู่ระวังอารมณ์ขึ้นง่าย ควรพูดกันด้วยเหตุผล ถ้าผ่านช่วงต้นเดือนไปได้ ความสัมพันธ์จะแน่นขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง คนเกิดวันอังคาร ทำบุญน้ำดื่มหรือบริจาคโลหิต ใช้สีแดง สีส้ม สีชมพูเข้ม ไหว้พระขอพรเรื่องสติและความอดทน 3. คนเกิดวันพุธกลางวัน ต้นเดือนมกราคม ดวงช่วงต้นปีเปิดสติปัญญาและโอกาส เหมาะกับการวางแผนและเจรจา การงาน งานที่ต้องใช้ความคิด การวางแผน การเจรจาจะสำเร็จชัดเจน มีโอกาสได้งานที่เกี่ยวกับเอกสาร การสื่อสาร การเรียน การสอน การตัดสินใจช่วงนี้สำคัญจะส่งผลตลอดปี คำเตือน อย่าใจร้อนหรือทำงานหลายอย่างพร้อมกัน การเงิน รายได้เริ่มคล่องมาจากการเจรจาหรือสัญญาที่ชัดเจน มีโชคจากการพูดคุย การแนะนำหรือเพื่อนร่วมงาน ระวังรายจ่ายจากความใจดีหรือช่วยเหลือคนใกล้ตัว ความรัก คนโสดเจอคนเข้ามาจากการสื่อสารหรือการเรียน การงาน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ชัดขึ้นถ้าพูดคุยด้วยเหตุผล สามารถวางแผนอนาคตร่วมกัน เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การสอน หรือหนังสือ ใช้สีฟ้า สีครีม สีขาว สวดมนต์หรือขอพรเรื่องสติปัญญาและโชคในการเจรจา 4. คนเกิดวันพฤหัสบดี ต้นเดือนมกราคม ดวงต้นปี ผู้ใหญ่หนุน โอกาสมา เงินและงานพร้อมกัน การงาน งานที่เกี่ยวกับความรู้ ผู้ใหญ่ หรือสัญญา เอกสารจะเด่น มีโอกาสได้รับหน้าที่ใหม่ หรือโปรเจกต์สำคัญ ถ้าคิดเริ่มธุรกิจหรือทำโปรเจกต์ใหม่ ช่วงนี้เหมาะมาก คำเตือน อย่ารับภาระคนอื่นมากเกินไป จะเหนื่อยแต่ไม่คุ้ม การเงิน การเงินคล่อง มีรายได้เสริมและเงินก้อนเล็กเข้ามา มีโชคจากผู้ใหญ่หรือการติดต่อเจรจา ระวังการใช้จ่ายเกินจำเป็นเรื่องเอกสาร หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงาน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนจริงใจจากผู้ใหญ่หรือสถานที่ทำงาน คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดขึ้น สามารถวางแผนอนาคตร่วมกัน เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ หรือหนังสือหรือความรู้ ใช้สีเหลือง สีทอง หรือสีครีม สวดมนต์ขอพรเรื่องความรู้และผู้ใหญ่หนุน